ก็สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-gi-Oh! Duel Links นะครับผมอันนี้นะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของมือใหม่ในเรื่องการจัด deck นะครับผมนะว่า จะจัด deck ยังไงนะครับผมว่าอ้างอิงตามไหนอะไรยังไงนะ เอา ทีนี้เนี่ยผมวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลในการ หาว่าข้อมูลในการจัด deck ที่เราอยากจะจัดเนี่ย มาจากไหนบ้างนะครับผมแล้วก็วิธีการจัดจะจัดยังไงให้ deck เราเนี่ยสามารถเอาไปเล่นในกิจกรรมหรือในเมืองหรือในลงแรงได้ในระดับหนึ่งนะฮะอันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ผมทำมาความเห็นส่วนตัวของผมนะอันนี้เนี่ยผมความเห็นผมเนี่ยอาจจะถูกหรือผิดก็ได้นะครับผมอันนี้ไม่มีคำว่า ว่าถูกของผมเห็นของผมอาจจะถูกหรืออาจจะผิดก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าความเห็นผมในการพูดในวิดีโอนี้เนี่ยถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขอมาอภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมนะกล่าวไว้อันนี้ผมต้องกล่าวไว้ก่อนนะครับผมนะโอเคเราจะมาเข้าเรื่องกันนะครับผมนะว่าตอนนี้เนี่ย deck ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ย deck meta หลักๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผมหลากหลายนะฮะในการลง rank เนี่ยเราค่อนข้างจะเจอวิธีการที่เราจะดูเนี่ยว่าหลักๆมันมีอะไรบ้างนะครับเราก็สามารถดูสถิติได้นะครับผมจากการลงแรงนะ โอเคครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะดูข้อมูลก่อนว่าในเรื่องของการลงแรงเนี่ยมีการอะไรบ้างที่ popular นะครับสังเกตไหมฮะตรง rank duel เนี่ยว่าจะมี rank duel popular card ranking ในเนี้ยข้อมูลมันจะมีบันทึกออกมานะครับผม50อันดับแรกของการ์ดที่ใช้ใน rank นะครับผมว่ามีอะไรบ้าง นะครับ <coughs> นี่ฮะอันดับแรกเลยก็คือแล้วในการ์ดต่างๆเนี่ยมันจะมีที่มาเลยว่าแลกจากที่ไหนจากบล็อกไหนบ้างนะครับอันนี้คือสำหรับคนที่ลง rank นะเฮ้ย deck นี้แม่งโหดอะไรงี้หรือเปล่านะครับผมนะคืออันนี้เขาจัดมา50อันดับในการจัด deck ในการลง rank นะครับผมซึ่งก็มี meta ต่างๆนะฮะผมมากน้อยกันไปอันนี้ก็แล้วแต่ช่วงนะครับผมถ้า บล็อกใหม่ออกมา meta ก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับอันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยว่า meta เปลี่ยนแปลงได้เสมอดังนั้น เราควรจะปรับ ตามการที่เรามีตามความเหมาะสมและความชอบของเรา นะครับถ้าเราชอบเฮ้ยเราชอบจริงๆอันนี้ผมไม่ห้ามจัดไปได้เลยเต็มที่นะครับแต่ว่าเวลาเราเจอ meta เนี่ยเราก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึงว่าเฮ้ย meta เนี้ยมันแพ้การ์ดอะไร meta นี้ deck นี้มันแพ้อะไรนะครับพยายามจับจุดอ่อนให้ได้แล้วก็แก้มันนะครับมันก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับอันดับ3อันดับแรกเนี่ยก็ Cosmic Cyclone แน่นอนอยู่แล้วครับ มาโคตรสามัญอ่ะคือมันโคตรสามัญจริงมันล้างการ์ดแผงหลังได้ค่อนข้างดีมากนะครับข้อเสียก็คือเสีย life point 1,000ในการจ่าย cost นะครับแต่ ในเกมนี้เนี่ย cost ในการจ่ายเนี่ยก็คือสามารถใช้ skill ได้ทั้งนั้นนะครับ ดังนั้น skill ที่โหดรุนแรงในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ใบนี้ ได้ประโยชน์จากการใช้ใบนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกใจอะไรที่ ใบนี้มันจะไปได้ทุก deck แทบทุก deck เลย นะครับ2ไคลอยเนี่ย ไคลอยเนี่ยคือว่าวที่กันตายได้นะครับ กรณีที่ฝั่งตรงข้ามตีเข้ามาโดยตรงนะฮะมันจะสามารถกันตายได้2ทีด้วย นะครับ ดังนั้นจึงเป็นการที่ค่อนข้างจะเก่งมาก นะครับผมแต่ว่ามันก็เลยแต่ว่าใบนี้ยังเก่งและฟรี โคนามิแม่งก็เลย limit ซะนะครับเป็น semi limit ไปนะฮะก็อันดับ3 Vermilion Bat Dragon เป็น synchro สามัญ9ดาวแล้วกัน นะครับเพราะว่ามันเป็น tuner บอก non-tuner monster ให้ได้ครบ9ดาวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใบนี้เนี่ยเป็นใบเคลียร์แผงหน้าแผงหลังได้ด้วยโดยการ move tuner ในมือหรือสุสานออกจากเกมไปนะครับส่วนอันดับ4นะครับผมถึง50ก็สามัญนะส่วนใหญ่มันจะเป็นสามัญนะครับผมพวก Floodgate Wall of Destruction นะครับผม Joy Enemy Controller นะฮะแล้วก็ T-Shirt Tap Hole นะครับก็ถือว่าเป็นสามัญเหมือนกันนะในมุมมองผมก็คือว่าเป็นสามัญคือมันสามารถใส่ได้เกือบทุก deck อยู่แล้วนะครับแล้วก็แคนาเดียก็ถือว่าเป็นสามัญเช่นเดียวกันนะครับ นะแล้วก็สามัญอื่นๆเนี่ยที่ดูนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะสามัญอื่นก็ไม่น่ามีอะไรจะมีลูกชิ้นคูริโบลูกชิ้นคูริโบเนี่ยก็ถือว่าเป็นสามัญที่เอาไว้กันตาย hand trap ได้ อาจจะเทียบกับไคลอยแล้วอ่ะคือมันการใช้งานมันต่างกันนะ อย่างไคลอยเนี่ยคือมันการตีตรงได้เหมาะกับ deck ที่ไม่มีการป้องกันอะไรเลยนะครับแต่คูริโบเนี่ยคือมันเอาไว้กันแบบว่ามอนของเราที่ไม่อยากให้มอนเราถูกทำลายอะไรอย่างนี้ง่ายๆแล้วเราสวนกลับเคาน์เตอร์กลับนี้นะครับก็หลังๆเนี่ยก็ใช้ได้มากขึ้นบ่อยขึ้นนะครับ เอาละฮะส่วนใหญ่ deck การ์ดที่อยู่ใน50อันดับเนี่ยมันจะพอแบ่ง meta ได้เนี่ยก็มีอยู่นะครับผมก็คือ Dark Magician นะครับ Dark Magician คือตัว core หลัก นั่นก็คือ Black Magician เนี่ยก็ถือว่าเป็น meta อยู่ระดับหนึ่งแล้วก็ Blue Eye White Dragon นะครับผมซึ่งมีของเสริมมากมายนะฮะ อย่างเศษ Red Eye of Blue อย่างนี้นะครับผมหรือว่า Maiden ก็ได้นะครับผมนะแล้วก็Lightsworn เนี่ย Lightsworn ผมไม่อยากพูดนะผมไม่อยากพูดว่า Lightsworn เนี่ยมันเป็น deck main หลัก เพราะ Lightsworn เนี่ยคือมันเป็นตัว Search Engine deck อื่นๆได้คือเล่นกับโม่ Blue Eye ก็ได้หรือไปเล่นกับ Thunder Dragon ได้แต่สังเกตนะครับ Thunder Dragon ไม่มี list ในนี้เลย50อันดับ แต่ความเก่งถามว่าเก่งไหมโคตรเก่งเลยถ้าแม่งจัดถ้าแม่งมีของครบนะแม่งโคตรเก่งเลย นะครับแต่ว่าไอตัวไรเดนเนี่ยมันไปอยู่ใน deck Blue Eye ซะมากกว่า นะครับในความคิดผมนะมันไปอยู่ Blue Eye ซะมากกว่ามันก็เลยไปติดกันเยอะนะครับแล้วก็ชิรานุยก็ยังถือว่าเก่งอยู่นะ ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็น deck ที่ยังเก่งอยู่ยังคงความเก่งเลยนะครับผมทั้งตัว synchro ทั้ง7ดาวทั้ง6 8ดาว10ดาวอันนี้แล้วแต่สูตรในการเล่นนะครับว่าแต่ส่วนใหญ่ตอนเนี้ย ชิรานุยไปเน้นเล่น level augmentation ซะมากกว่า นะครับเพราะว่าจะเน้นการ synchro 10 ดาวลงซันซาก้ามายืนได้ ซึ่งการลงซันซาก้ามายืนใน turn แรกเนี่ยก็ทำให้หลาย deck เนี่ยค่อนข้างจะปวดหัวในการรับมือพอควรนะครับ นะ เพราะว่าพลังค่อนข้างสูงแล้วก็ ไม่ถูกทำลายง่ายๆโดยเพราะถูกทำลายเสร็จบอกก็สามารถ move มอนที่เป็นเผ่าซอมบี้ในสันออกจากเกมได้นะครับก็ถือว่าโอเคเป็นข้อดีตรงนี้ไปนะฮะ คือตอนนี้ในเท่าที่ผมดูใน rank นะ deck meta หลักๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่ประมาณ3 deck คือ Black Magician Blue Eye ชิรานุยนะครับผมแล้วอาจจะมี Stall มาแซมบ้างนะครับผมนะสังเกตได้จาก Lava Golem เนี่ยกับว่าวนะครับ มักจะเป็น Stall เนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ Stall เนี่ยเท่าที่ผมเจอมานะมันจะมี Stall แบบปกติกับ Stall โยเซนจู นะครับโยเซนจูก็เป็นถือว่าโยเซนจูเนี่ยเข้าไปเล่นปรับเป็น Stall ก็ได้นะครับแล้วแต่นะ อันนี้คือการดูนะครับผมว่าการ์ดที่ใน rank ใช้กันมีอะไรบ้างใน50อันดับทำให้สามารถเราเลือกได้ว่าเราจะเอา deck อะไรจัดยังไงไปเล่นได้นะครับผมนะ อันนี้คือข้อมูลในเรื่องของ พื้นฐานนะครับผมตรงนี้นะต่อมาเราก็จะดูว่าเฮ้ยในนี้แม่งเราดูแล้ว50อันดับแม่ง deck อย่างนี้เว้ยเราจะเล่นอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมทีนี้เราก็ดูว่า deck เนี้ยเราจะเล่นเป็นยังไง meta ยังไงเราจะมาดูกันตรงที่ เข้าเว็บกันตรงนี้นะฮะซึ่งอันนี้นะผมเอามาจากเว็บ Duel Links Meta นะผมซึ่งปัจจุบันเป็น deck ที่ข้อมูลข่าวสารค่อนข้างที่จะอัปเดตที่สุดนะฮะแต่ ผมบอกไว้ก่อนว่า Duel Links Meta เราไม่แนะนำให้ตาม tier ทุก tier ทุกอันเพราะอันนี้ เขาอัปเดตทุกอาทิตย์ tier list เนี่ยอันนี้ผมจะให้ดูเลยนะหัวข้อ tier list tier list เนี่ยคือการจัดอันดับของเว็บนี้เองนะครับโดยไม่ได้อ้างอิงจากใน rank อย่างเดียว ซึ่งใน tier list อันนี้ที่เขาอ้างอิงมาคือเขาอ้างอิงจากการแข่งทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่เขาจัดขึ้นมาเอง นะครับผมบอกไว้ก่อนนะว่า Duel Links Meta นี่มีการจัดทัวร์นาเมนต์ของตัวเองอยู่แล้วนะครับทุกสัปดาห์เลยโดยเฉพาะ Meta Championship Meta Weekly นะครับดังนั้นเนี่ยการแข่งการ tier list ที่เขาอ้างอิงมาเขาจะอ้างอิงในทัวร์นาเมนต์ที่การแข่งเขาเป็นหลัก นะครับถึงได้บอกไงว่าทำไม Thunder Dragon ใน rank แม่งไม่เห็นวะ Thunder Dragon มันต้องมีบ้างสิถ้ามันเป็น meta แต่ทำไมมันเป็น tier 1ถูกไหมครับ Element Saber ก็เหมือนกันทำไมแม่ง tier 1วะแต่แม่งทำไมใน rank แม่งกูไม่เห็น Aleister กูไม่เห็น Element Saber เลย ใช่ป่ะ เพราะว่าใน rank คือมันกองให้ระดับหนึ่งว่าเฮ้ย50อันดับนี้คนแม่งใช้เยอะมันมีอยู่แค่3 deck เอง ถูกไหมครับ แต่ แม่ง Element Saber ไม่มี Thunder Dragon ไม่มีใช่มันไม่มีแต่ไม่หมายความว่าไม่เก่งคือมันเก่งอยู่แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่า ที่มันต้องแบบติด tier ติดอะไรอย่างนั้นนะครับผมนะส่วน tier 2 tier 2อะไรก็ไม่ต้องว่านั่นไปนะครับเราแค่พูดไปในเรื่องของลักษณะ tier การแข่งของเขานะครับผมนะ สิ่งที่ผมสำคัญที่ผู้เล่นใหม่ควรจะดูกันจริงๆนะครับ tier list เนี่ยผมยังไม่อยากแนะนำเท่าไหร่ยกเว้นว่า คนที่เล่นเนี่ยเป็นสายการแข่ง เป็นสายการแข่งต่างๆพวกแข่งทัวร์ต่างประเทศต่างๆนะครับพวกแข่งพวก meta weekly อะไรพวกนี้อันเนี้ยโอเคอันเนี้ยให้แนะนำดู tier list ตรงนี้ได้เพราะว่ามัน tier list พวกนี้ส่วนใหญ่มักจะปรับพวกการ side deck ซะมากกว่า นะฮะปรับ side deck แก้กันทางกันไปกันมานะฮะอันเนี้ยที่ผมจะให้ดูกันจริงๆเลยนะ คืออะไรรู้ป่ะ ผมจะให้ดูในเรื่อง top deck นะครับผม top deck คืออะไร top deck เนี่ยคือ deck ที่ รายละเอียด deck ต่างๆที่ทุก deck เวลาผู้เล่นในสมาชิกเนี่ยเขาจะส่งกันว่าเฮ้ยมี deck อะไรบ้างนะในการลง rank นะอันนี้เนี่ยคือ ทั้งทัวร์นาเมนต์แล้วก็ลง rank ด้วยนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าเฮ้ย deck ไหนใน rank แม่งค่อนข้างเล่นดีเป็น meta อันนี้จริงๆนะผมแนะนำจริงๆคือเขาไปดูใน King of Game เอา นะครับซึ่ง King of Game ต่างๆมันจะบอกเลยว่าเฮ้ย deck เนี้ยขึ้น King of Game มี deck อะไรบ้าง นะครับผมเนี่ยอันเนี้ยต่างๆเลยมีทั้ง Thunder Dragon Shiranui Dark Magician Mark Hero นะฮะ Cyber Dragon Element Saber Blue Eye Dragunity นะครับผมพวกนี้ก็ขึ้น rank KOG ได้เกือบหมดแล้ว นะครับแต่ถามว่าผู้เล่นเนี่ยเฮ้ยเราเหรอรู้ว่าเราจะเล่นยังไงวะแม่ง deck โคตรเยอะแยะขนาดนี้อันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยแล้วแต่ความชอบครับ ผมพูดเลยแล้วแต่ความชอบครับ ไม่มีใครว่าเลยคุณชอบ deck ไหนเฮ้ยอยากเล่น Mask Hero เฮ้ยแม่งเท่ว่ะแม่งโอ้โหแม่งโดดหน้ากากฟิวชั่นมาเฮ้ยเท่ว่ะเฮ้ยเปิดเลยดีไหมโอเคเปิดเถอะครับนะฮะไม่ก็ไม่ว่ากันแต่ Mask Hero เนี่ยก็ ต้องดูครับผมว่าเฮ้ย Mask Hero เนี่ย King of Game แม่งมันใส่อะไรบ้างมันจะมีรายละเอียดบอกเลย skill ต่างๆนะครับผมแล้วก็ King of Game ขึ้นวันไหนอะไรยังไง เราสามารถดูได้นะครับผมว่าเฮ้ย deck main หลัก มีอะไรบ้าง อันนี้แหละ เราศึกษาจากในนี้นะครับเฮ้ยมีอะไรบ้างแต่ฮีโร่เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาขึ้น King of KOG กันเนี่ย มักจะต้องใช้ ตัว Elemental Hero Star Torch เป็นหลักอยู่แล้วนะครับถ้าไม่มี Star Torch เนี่ยมันก็เล่นค่อนข้างยากคือเล่นได้แหละแต่ว่ามันขึ้นได้เต็มที่แค่ Legend นะเอาผมเอาพูดตรงๆคือเต็มที่ได้แค่ Legend เพราะว่ามันไม่อาจจะขึ้น KOG อ่ะขึ้นได้แต่มันเหนื่อยหน่อยเพราะมันต้องการที่มันทดแทน Star Torch มันค่อนข้างจะยาก นะครับตอนนี้ผมก็ถ้าอยากเล่นฮีโร่นะ ก็อดใจนิดนึงก็ได้อดใจรอ Star Torch ลงกล่องหลัก นะครับเราค่อยเปิดหาก็ได้ระหว่างนี้เราก็เล่นสายเป็นบิวสายเป็น Mask Hero ปกติไปก็คือเป็น Mask Change กับอังกิก็ได้นะครับผมแล้วก็ Fusion Trinity อะไรตรงนี้เราปรับเอาตามสถานการณ์เรา ถึงแม้ว่า ถ้าโชคดีก็อาจจะขึ้น King of Game ได้แต่ถ้าไม่ ได้เต็มที่ Legend ก็โอเคแล้วนะครับในความหมายผมนะ นี่คือ หลักการดู deck นะครับผมที่เราจะมาเน้นลง rank เฮ้ย deck นี้อะไรเป็นยังไงนะครับอ่ะผมอยากดูสมมุติว่าเฮ้ยเราอยากเล่นชิรานุยว่ะเราก็จิ้มจากชิรานุยเนี่ยมันบอกเลยว่าขึ้น King of Game อะไรยังไงนะแล้วก็ skill ต่างๆซึ่งชิรานุยเนี่ยมันเล่นได้หลายสายมากนะครับผมสายที่ลง rank เนี่ยก็จะมีเป็นlevel augmentation เพิ่ม level ในการลง synchro 10 ดาวใช่ไหม Normal Catalysis ก็คือเอาไว้ขัดฝั่งตรงข้ามที่เล่นในสุสาน อย่างพวกบูไอ ดัง พวกสตอต่างๆนะครับหรือว่า ขัดกันกับผู้เดียวกันเองได้อย่างชิรานุยก็ได้เพื่อกันที่2ดาวจูเนอร์2ดาวในสุสานไม่ให้ synchro ได้ใช้เอฟเฟกในสุสานได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เราสไตล์เราก็ดูเอาเฮ้ยอันนี้แต่ level duplication นี่ก็ไม่ค่อยเห็นนะ อันนี้เป็นก๊อป อันนี้รู้สึกจะเป็น skill ก๊อปดาว นะครับก๊อปดาวเลยก๊อปดาวจากไหนจากบนมือนะครับผมว่าให้เลเวลเท่ากับการ์ดบนมือนะฮะ อันนี้ก็คือสา deck ประมาณนี้นะครับก๊อปดาวใส่นี้ไปอะไรยังไงนะฮะ อันนี้ก็ดูไปแต่นี่รู้สึกว่าเป็นการแข่งนะผมว่ามันค่อนข้างจะนั่นไปหน่อย เราก็ดูเอานะครับอันไหนว่าที่มัน King of Game เป็นชิรานุยอะไรเงี้ยนะคือให้ผมลอกตรงนี้ไปนะครับตรงนี้คือมันจะเป็นข้อมูลของเราว่าอันนี้เราจะสามารถดูได้นะครับอย่าง level augmentation นะฮะ <coughs> นี่คือสามัญผมว่า deck อันเนี้ยค่อนข้างที่เราจะพอมีทางจัดได้บ้างอาจจะมีขาดนิดหน่อยก็เป็นคูริโบ ก็ดูเอาว่าหาการ์ดใบอื่นทดแทนอย่างพวกอะไรกิกคิเบรกแทนก็ได้อะไรพวกนี้ นะครับพอดีก็โอ้ส่วนใหญ่เป็นการ์ดสามัญค่อนข้างเยอะ นะฮะตรงนี้ก็ นี่ก็คือหลักๆประมาณนี้นะครับนี่คือหลักการดู deck นะครับที่เราจะเอามาจัดกันใน rank นะครับผมนะอันนี้คือผมพูดไว้ก่อนนะครับว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะควรจะดูในหัวข้อที่เป็น top deck นะครับผมแล้วก็ King of Game ไปแล้วก็เราเลือกอยากเล่น deck อะไรก็ดูเอานะครับแล้วพอดู deck นี้แล้วประมาณนี้แล้วใช่ไหมเราอยากจัดโครงสร้าง deck ตามนี้เนี่ยมันจะมีโครง deck ให้เลยทั้งหมดนะฮะ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูกันต่อว่าเฮ้ย เราดู deck แล้วมันมีอะไรบ้าง เราจะดูในเรื่องของ game guide นะฮะซึ่ง game guide เนี่ยเราก็จิ้มไปเลย อันนี้คือไกด์ในการจัด deck คร่าวๆโดยการประมาณเพชรนะครับประมาณทุนเลยในการหาจัด deck แต่ละ deck ว่ามีอะไรบ้างซึ่งบาง deck จะต้องมีการเสียเงินเปย์ นะครับซึ่งหรือบาง deck ใช้เพชรแม่งอย่างเดียวก็ได้นะครับก็ดูเรามาดูกันนะครับผมนะแต่ไอ deck tier พวกนี้นะมันเป็น tier ในการแข่งขันอย่าไปสนใจอะไรมันมากมายก็ดูเอาเป็นหลักๆเอาว่าเฮ้ยการ์ด core หลักเราดูการ์ด core หลักเป็นหลักดีกว่า ว่าการ์ด core หลัก มันอยู่ในบล็อกไหนบ้างและเปิดหาบล็อกไหน นะครับ อันนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกค่อนข้างที่จะชัดเจน อันนี้สังเกตไหมครับว่า deck แต่ละอย่าง อย่าง Cyber Dragon เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 31,000 gem นะฮะ อันนี้ 31,000 gem แบบคร่าวๆประมาณ ก็คือเปิดในชุดหลักๆเลย Future Horizon 9,000 gem นะครับ Cybernetic Rebellion ก็ชุดCyber Twin Dragon นะครับ Galactic Origin เนี่ยก็น่าจะหา Cosmic Psycho แหละอีก10,000 gem แล้วก็ tech card อีก 6,000 gem tech card คือพวกการ์ดสามัญอะที่ผมบอกไป นะครับ Crystal 54,000นะครับ แต่ Crystal นี่ก็มันเป็น deck คน สมองขั้น IQ 200 นะ เพราะว่ามัน combo มันโคตรหลากหลาย แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ แล้วก็มันอยู่ใน deck ค่อนข้างเยอะด้วย ผมก็เลยไม่แนะนำมือใหม่ผมไม่แนะนำ Crystal นะ เพราะว่าผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่นอน ถ้าจะให้แนะนำก็จริงๆก็เป็นพวกไซBlue Eye Cyber Dragon อะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับ Blue Eye <coughs> Blue Eye เนี่ยการ์ดมันค่อนข้างกระจายอ่ะ การ์ดมันค่อนข้างกระจายนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะเปิด Blue Eye จริงๆ ผมมองว่า คุณต้องมีทุนระดับหนึ่ง แล้วก็เพชรเนี่ยมั่นใจว่าสะสมได้ แต่ผมว่า Blue Eye ก็เล่นได้ยาวๆนะ มันไม่ค่อยโดน limit อะไรกับเขาเลย แม่งเหมือนเป็นลูกรักโคนามิอ่ะก็คุ้มอยู่นะ Blue Eye นะฮะ เพราะอย่าง Judgment เนี่ย อย่างชุด Judgment แน่นอนอะมันต้องเปิดมากมากกว่า 2 รอบอยู่แล้วแหละ เพราะว่ามันต้อง core มันอยู่ในนั้นหลักๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ไอ ชุด การ์ดชุด Structure Deck ของไคบะ EX Deck นะครับ กล่องหนึ่งใช่ไหมฮะ แล้วก็ ชุด Blazing Road เนี่ยหาสามัญ synchro สามัญ นะครับ Soul of Restoration นี่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดนะเป็นชุดของชิรานุยไม่ใช่หรอวะ มันหาไปไหนวะ นะฮะ Black Storm Rising เนี่ยหาของส่วนใหญ่มันไปเสียหา tech card ซะมากกว่า นะครับ แล้วก็ Lord of Shining ก็ไปหาไข่ใหม่ ประมาณนี้ tech card อีก10,000 gem ก็ถือว่าใช้ทุนค่อนข้างเยอะนะ ถ้าใช้เล็ก Blue Eye ก็คิด ค่อยๆคิดแล้วกันใจเย็น นะครับ ส่วน Blackwing ก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะ ยังเก่งอยู่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ หวือหวามากนัก เพราะว่าโดน limit ไปค่อนข้างพอควรอยู่ นะครับ แต่ว่าก็เปิดการ์ดหลักๆ มันก็มี 2บล็อกเลยก็คือบล็อกBlack Storm Rising กับ Aerial Assault นะครับในเนี้ยก็2บล็อกเนี้ยก็โอเคเปิดได้2บล็อกนี้ก็ได้ Blackwing เกือบค่อนข้าง full แล้วยกเว้นที่เหลือก็ไปหา tech card สามัญเอานะฮะส่วน Thunder Dragon นี่ก็โคตรค่างเยอะแล้วก็เปลืองตังค์มากเลยฮะ อันนี้ได้คนรวยนะครับ ส่วน Element Saber นี่ก็ใช้ทุนเหมือนกันนะครับ คือทุนเนี่ยผมว่าเปิดหา Selection Box ของซะมากกว่า เพราะพวกเป็นพวกการ์ดพวก tech card อะไรพวก tech card พวกที่อยู่ใน Selection Box นะ ซึ่งอันนั้นมันต้องใช้เงินจริงซื้อ นะครับแต่ถ้า core หลักๆจะอยู่ในบล็อก Dark Dimension แล้วก็บล็อก Dark Dimension เนี่ยก็คือเปิดหา full เลยนะ Element Saber กับ Lester อย่างละ 3 แล้วก็ปราสาท Element อีก 3 ใบใช่ไหมแล้วก็ Evocation 2-3 ใบ แล้วก็มีบล็อก Aerial Assault นี่ไปหาวกไฟ 9,000 เกมนะแม่งไปหาวกไฟแต่เราว่าแม่งหาเหนื่อย นะครับ Generation Next นี่ถ้าผมให้เดาน่าจะหา Floodgate นะครับแล้วก็ Selection นั่นแล้ว Selection นี่ก็คือเปิดเงินนะหาโซ่ให้ผมเดานะเปิดหาโซ่แต่ว่าถ้าไม่มีจริงก็เอาการ์ดอื่นทดแทนไปก็ได้แล้วแต่เราเลยนะแล้วก็ชิรานุย จริงๆอ่ะคือเปิดแค่ตัว mini box Soul of Resurrection เนี่ยครบ3รอบก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะแต่คือการ์ดอื่นๆที่ผมว่าเขาใช้เกมกันเยอะอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นพวก text card อื่นๆมากกว่า text card พวกที่เป็นการ์ดที่แบบเสริมในการทำลายพวกนี้มากกว่า นะครับเดี๋ยวหรือว่า floodgate อะไรพวกนี้นะครับผมก็เลยตรงนี้ผมเลย มองข้ามไปอีกประเด็นหนึ่งแต่ว่าก็ลองดูในอันนี้คือเป็นแนวทางในการจัด deck แบบฟูๆนะครับของเขานะโดยการใช้ทรัพยากรเกมต่างๆแล้วก็เรื่องเงินต่างๆนะครับ นะอ่ะทีนี้เราก็ นะครับผมดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณเข้ามาดูในตอนในเว็บนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยคนจะดูในหัวข้อนี้นะครับ Top Deck กับตัว game guide เป็นหลัก นะฮะส่วนเรื่อง tier list เนี่ยก็ tier list เนี่ยผมไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะสำหรับมือใหม่เพราะว่ามันเป็นเรื่องการแข่งทัวร์นาเมนต์ของเขาเขาไม่ได้อ้างอิงจากใน rank เป็นหลักดังนั้นเนี่ย เราจะเอาแบบในแข่งทัวร์นาเมนต์ในนั้นไปลงกับ rank เนี่ยผมว่ามันก็ค่อนข้าง จะเสี่ยงไปแล้วก็มันก็ไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่ด้วยนะฮะดังนั้นผมแนะนำก็เลยเลือกหัวข้อเข้าที่ Top Deck เป็นหลักกับในเรื่องของ game guide ซะมากกว่านะฮะ ทีนี้นะครับแล้วก็เราชอบ deck ไหนอยากเล่นอะไรก็นั่นไปนะครับส่วน deck อื่น deck เก่าๆ meta เก่าๆมันก็มีขึ้นมาไหมมันก็พอมีขึ้นมาบ้าง นะมันก็ไม่ได้ว่าอะไรมากมายแต่ Super Heavy Samurai ก็ขึ้นได้นะแต่ว่า อันอาจจะ นั่นนิดนึงแต่ว่าคนก็ยังขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยหรือว่าดูนี้ก็ได้ เนี่ย deck ต่างๆเลย deck ที่มันขึ้น King of Game เนี่ย Blackwing อย่าง Aromage Balance เงี้ย เนี่ย Thunder Dragon เนี่ยเลือกดูเลยเราเลือกดูเลยนะเลือกดูเลยตามใจชอบเลย อยากได้ดู deck ไหนอะไรยังไงนะเนี่ย Light Cross Soul Fiber State แม่งยังขึ้นได้ <laughs> ถ้ามันอยากขึ้น นะครับนะอันนี้ก็คือข้อมูลหลักๆนะครับผมที่ผมแนะนำในเรื่องการหา ข้อมูลมาเพื่อที่เราจะมาจัด deck กันทีนี้เราได้ข้อมูลมาได้ core deck มาเราก็ไปดูว่าหาการ์ดไหนอะไรยังไงแล้วก็ไปดูกล่องกันต่อ นะครับ ว่าเอ้ยมีกล่องนี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเราตั้งใจหาอยู่แล้ว นะครับเฮ้ยว่ากูจะเปิดบล็อกนี้หาเท่านี้ นะครับเราต้องปักธงในใจแล้วว่าเฮ้ยเราอยากเล่น deck นี้ เราต้องเปิดได้ให้ core หลักครบหรือเปล่าอย่างชิรานุยเนี่ย ชิรานุยเนี่ยผมมองว่า ถ้าเปิด core หลักครบนะครับ core หลักครบเนี่ยก็คือพวกสควายเนี่ย3นะครับโซลีแทนเนี่ยก็ขั้นต่ำก็2อยู่แล้วใช่ไหมฮะที่ต้องใช้แล้วก็ tuner อะไรนี้ก็ว่าไปอันเนี้ยควรจะต้องรีให้ครบ 2-3 รอบเลยนะครับซึ่งการอื่นเนี่ยคือโอเคแหละมันอาจจะใช้ได้ในอนาคต นะครับแล้ว mini box เนี่ยส่วนใหญ่คือผมไม่ค่อยอยากให้ข้ามเท่าไหร่ยกเว้นว่า อยากได้เล้งได้ใบเดียวถ้าได้แล้วรีอันนั้นนะอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าแบบจัดแบบ team deck เนี้ย จัดแม่งยาวๆไปเลยจบ นะครับอันนี้ผมก็ถ่วงค้างเอาไว้นี้เพราะว่าผมได้ deck ค่อนข้างเกือบ full มาหมดแล้วนะครับ นะโซลิแทผมก็มี2ก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะก็เลยปล่อยเหลือเท่านี้เดี๋ยวถ้าแบบมีเพชรเหลืออะไรเงี้ยก็ค่อยเปิดให้หมดก็ได้เพราะว่าผมยังเหลือค้างเอาไว้อยู่ นะครับ ก็ deck แล้วก็ที่ผมอีกอันนึงที่ผมกำลังจะทำก็คือชุด Element Saber แหละแต่ Element Saber เนี่ยคือผมก็คงไม่ได้เอาแบบพวก Selection Box มาใส่แต่ว่าผมเอาเทคการ์อื่นมาใส่พวกนั้นด้วยนะครับซึ่งผมก็เก็บครบเกือบหมดแล้วทั้ง Aleister กับElement Saber นะครับอย่างละ3เลยนะฮะแล้วก็ อาจจะได้ Gatekeeper ได้ Deck Machine มาเล่นเป็นของแถมอีกเอาไว้เล่นแก้เซ็งได้ นะครับทีนี้ผมก็จะเหลือหา วอล์กไฟแล้วผมจะไม่จะอยู่ในบล็อกนี้ ทีเนี้ยผมตั้งเป้าแล้วเฮ้ย กูต้องหาวอล์กไฟอย่างเดียวถ้าได้วอล์กไฟแล้วรีเพราะว่า deck อื่นๆโอเค เพราะว่าวอล์กไฟเนี่ยผมจำเป็นต้องใช้2ในการลง rank มันจำเป็นต้องใช้2เพราะว่าขั้นต่ำมา2แต่ถ้าโชคดีก็คือต้องเอา3นะครับแล้วแต่เลย นะอันนี้คือตั้งธงแล้วเฮ้ยถ้าผมเปิดได้วอล์กไฟผมก็จะรีเลย อะไรประมาณนี้แล้วก็รีรอบ2ก็เปิดหา สมมติว่าถ้าผมรีแล้วหาใช่ไหมฮะ ผมก็จะบอกว่ารอบต่อไปเนี่ยเราอาจจะหาเทคการ์ดอื่นมาด้วยเพื่อที่เอามาใช้ต่อยอดในอนาคตนะครับซึ่งตรงนี้อาจจะเปลืองเกมนิดนึงหรือถ้ารอบแรก การ์ดแม่งอยู่ท้ายกล่องแล้วใช่ไหมฮะรอบ2เนี่ยเรารีมาเราก็หาตัว core หลักของเราที่เราจะเล่นออกมาก็ได้พอให้ครบปั๊บเราก็รีเลยยกแต่ถ้าหากว่าคนที่มันดวงแย่จริงๆนะ มันก็มีนะเช่นผมใน ID หลักเนี่ยโคตรอย่างแย่เลยคือเปิดอยากได้อะไรแม่งอยู่ท้ายกล่องตลอดแล้วแม่งท้ายกล่องนี่ขั้นต่ำ 2-3 รอบด้วยเป็นอะไรที่โคตรเจ็บปวดมากเลยได้การ์ดอื่นๆเข้าไปเพิ่มด้วย <laughs> นะ <coughs> เราตั้งธงไว้แล้วเฮ้ยเราอยากได้ใบนี้ใบนี้เนี่ยถ้าผมเปิด Element Saber เมื่อกี้ครบใช่ป่ะผมก็จะไปหาวอล์กไฟนี่แหละ พอได้วอล์กไฟมาอย่างน้อยครั้ง2ก็โอเคแล้วแล้วก็ดูเทคการ์ดอื่นเราที่น่าสนใจใช้ได้อนาคตก็ว่าไป นะครับ นะ แล้วก็มี deck อื่นๆอะไรพวกนี้มาเราก็ดูกันส่วนบูวายจริงๆผมก็ไม่ได้น่าเปิดหรอกเพราะว่าผมจะมาเปิดในเปิดเอา Lightsworn ซะมากกว่าเพราะว่าผมจะเอา Lightsworn เทคการ์ดมานั่งเล่น deck อื่นๆซะมากกว่าอย่างพวก Thunder Dragon นะครับหรือว่าเล่น deck กับ อื่นๆพวกสายโม่ทุกสายอย่างพวกชิราโนยอะไรอย่างงี้ได้มีบางคนนะใช้ชิราโนยเล่นกับ White Swan ด้วย โม่แม่งลงหลุมซะให้หมดโอ้โห บานเลย นะครับอันนี้คือเป็นแนวทางตัวอย่าง นะครับผมนี่เป็นแนวทางตัวอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับผมนะทีนี้เนี่ยเราจะไม่เห็นภาพไหมเพราะว่าเราก็จะดู นะครับอย่างผมที่ผมใช้หลักๆเลยนะตอนนี้ก็คือ เป็น อันนี้ นะ คือผมใช้สูตรของ Level Augmentation ไปนะครับ สังเกตนะคอหลักๆผมอ่ะจะใช้หลักๆประมาณนี้เลยนะครับผมส่วน Text Card เนี่ยผมปรับเปลี่ยนเอานะครับผมไม่ได้เอาแบบจากใน Duel Links Meta เกิดมาทั้งหมดนะครับผมก็ดูเอาไอ้เคลียร์แผ่นหลักสำคัญคอมิกก็เอาไปนะครับ มีใบเคลียร์อย่าง Raigeki Break ผมเอาไว้ทิ้ง เวลามี tuner 2ดาวในมือนะครับแล้วก็ทิ้งลงสุสานไปแล้วก็ยิงเขาได้ เพื่อใช้เอฟเฟกใน turn หน้าได้หรือว่า Ultimate Providence เนี่ยก็เอาไว้แก้ทางเวลาเจอพวกมอนเอฟเฟกด้วยกันอย่างพวก Black Magician เวลาลงล็อตคาถามา search หาแล้วก็ยิงสวนมันหรือเป็นชิรานุยที่เราใช้เอฟเฟกในสุสานเราก็สวนได้ นะครับอันนี้คือแล้วแต่เราเลยแล้วแต่สไตล์การเล่นเราถนัดอย่างไหนต้องเป็นอย่างนั้นส่วน Level Augmentation ก็คือผมปั๊มดาวแล้วก็ เอามาเน้นแบบการลง10ดาวแต่นี่เป็นของเก่าเนี่ยผมใช้7ดาว2ไงผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลย แต่ว่ามัน แต่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของแต่ละคนอ่ะอันนี้ผมก็ไม่ จะไม่พูดถึงแล้วกันว่าแต่ละคนยังไงนะครับอันนี้คือคนที่ผมประมาณนี้แหละนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งแต่ นะครับ แต่ยังไงยังไงก็ บอกไว้ก่อนนะเพราะว่าคือมันเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับดังนั้นของผมอาจจะถูกหรือผิดก็ได้ นะฮะ ตรงนี้คือเป็นการตัวอย่างที่บายแล้วก็ในการเข้าเว็บ Duel Links Meta ในการหา deck ที่เราอยากจะเล่น นะครับ นะดังนั้นเนี่ยแล้วผมบอกไว้ก่อนว่า meta เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าจะยืนยาวอะไรแบบเป็นปีเป็นปีอะไรได้ขนาดนั้น นะครับ deck meta เนี่ยก็คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเวลากล่องบล็อกใหม่มาเสมอซึ่งบล็อกใหม่มามันจะสะเทือนไหมก็ขึ้นอยู่กับการ์ดในกล่องนั้นนะครับว่าจัดเป็น deck ได้มากน้อยแค่ไหนมีอิทธิพลต่อ meta เก่าๆมากน้อยขนาดใด นะครับซึ่งโคนามิมันก็ออกกล่องแม่งแทบทุกเดือนอยู่แล้ว นะฮะดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามแบบสะสมมาแล้วก็เล่นของเราให้ได้คุ้มอ่ะเล่นได้ประมาณสัก deck หนึ่งเล่นได้ประมาณสัก 4-5 เดือนอะไรเงี้ยผมว่ามันก็คุ้มอยู่แล้วนะ ครับมันก็ไม่ต้องอะไรมากมายขนาดนั้นแบบเฮ้ยฉันไม่ต้องไปตามมันทุก deck ไม่ต้องไปตามทุกกล่อง ผมบอกเลย ถ้าคุณไม่ใช่ สายเปย์ที่แท้จริง สายเปย์แบบแม่งเปย์ทุกกล่องอันนั้นนะอันนั้นผมยอม นะครับแต่ว่าถ้าคุณไม่ได้จะเปย์หรือเฮ้ยเล่นแบบขำๆอะไรเงี้ยเราก็ดูเอา deck ที่เราชอบอยากเล่นอะไรก็เล่นไปดีกว่า นะครับยัง นะฮะยังไงก็อันนี้เนี่ยก็ผมก็จะทิ้งท้ายละกันนะครับผมใน วิดีโอนี้นะครับผมนะในเรื่อง deck เนี่ยก็ให้เราดูตัดสินใจเป็นแนวทางเราเฮ้ยเราอยากเล่นอะไรยังไงเราตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะครับ ในเรื่อง tier list deck ที่ขึ้น rank อะไรตรงนี้มามันเป็นการอ้างอิง ในการใช้งานของคนส่วนใหญ่ นะครับถ้าเราอยากเล่นอะไรเราใจรักเราก็เลือกไปซะนะครับไม่มีคำว่าเฮ้ย มันตก meta มันอะไรอย่างนี้นะคือถ้าเราชอบมาเราเล่นมาเราไปให้สุด นะครับก็โอเคนะ meta มีบ้างมีก็มีได้บ้างก็ไม่ต้องอะไรนั่นเยอะมากมายเรามีเราก็พอเล่นได้อะไรตรงนี้ไปนะครับยกนะครับผมนะถ้าใครเล่นสนุกก็ขอให้โชคดีนะครับผมนะเลือกที่เราชอบเราเล่นมาได้แต่ถ้าใครเฮ้ยอยากลงแรงอะไรตรงนี้มาข้อมูลนี้ควรดูและศึกษาไว้นะครับผมแล้วก็ปรับใช้ปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม นะครับความเหมาะสมของเรา นะฮะก็ในส่วนวิดีโอนี้เนี่ยก็ผมพูดมันมาเยอะพอสมควรแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอจบวิดีโอนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะในวิดีโอแนะนำมือใหม่ในเรื่องการจัด deck ต่างๆนะครับ นะผมก็ขอจบเท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมขอตัวเท่านี้ก่อนพบกันใหม่นะครับผมตอนหน้านะครับสวัสดีครับ